เร็วๆพี่น้องจ้า ไม่ต้องพึ่งใส่เลยพี่น้อง จะถ่ายสวย หม่ำหม่ำพี่น้องจ้าหม่ำเนื้อ สูตรครัวกาฬสินธุ์จ้าฝากกดติดตามด้วยนะจ้าฝาก subscribe ใน YouTube น้ำพี่น้องจ้าเข้ามาเป็นกำลังใจกันพี่น้องเอ้ย ไปละจ้าพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขเด้อ สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดหม่ำพี่น้อง ข่อยพาพวกเจ้ามาย่างตับ ตับย่างแบบนี้พี่น้องจะย่างสุก ย่างมัน ประมาณนี้พี่น้อง แบบมีเดียม มาจ้ะ ประมาณนี้ เราจะเอาไปบดพี่น้อง บด เอาไปบดใส่กับเนื้อเนื้อบดเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปบดให้มันละเอียดเนาะ ย่างประมาณนี้ได้อจ้ะอย่ามันสุกนี่ มีเดียมมีเดียมตับ จะทิมสิเฮ็ดหม่ำพี่น้อง เราเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า วันนี้จะมาทำหม่ำหม่ำพี่น้องหม่ำหม่ำเนื้อ นี่เนื้อ เนื้อประมาณ ขีดหนึ่ง ตับก็ประมาณขีดหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งส่วนผสมมีอย่างเนี่ย อันนี้กระเทียมกระเทียมกับตะไคร้ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมสามกีบใหญ่ๆพี่น้องจ้า สามกีบใหญ่ๆเนื้อต่วยกันพี่น้อง สูตรครัวกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งวิธีเฮ็ดหม่ำข่อย เนาะ ขยำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขยำกัน ขยำตะไคร้กับกระเทียมเข้ากัน ใส่เกลือ ตะแซ่บพี่น้องจ้าบ่ตายโตเด้อสูตรพี่น้อง ยำยำมันได้ดีมันนะพี่น้องเอ้ย ยำเข้ากันตับกับเนื้อเข้ากันกันเนาะ ตับวิธี เฮ็ดเนาะย่างพอมีเดียมพี่น้องอย่าอย่าย่างมันสุก เนาะมีเดียมคือข้างในแดงๆอยู่เนาะ ประมาณนี้พี่น้องเขาก็ใส่ข้าว ข้าวนี้เอาไปใส่น้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว ไปใส่น้ำก่อน เอาไปใส่น้ำมันอัน เอาไปใส่น้ำมันเละไหมพี่น้อง บ่ให้มันแข็งเนาะ คั่นจนได้ดีแล้วพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลหรือชูรสก็ได้แล้วแต่เพิ่นสิมัก มาพี่น้องเนาะ ใส่ชูรส ซิมเอาเด้อพี่น้องเด้อปรุงไปก็ซิมไปสูตรบ่ตายตัวดอกจ้า หม่ำมันต้องใส่ข้าวคั่วนำพี่น้อง จั่งหอมจ้า ขออนุญาตยำมันได้ทีเด้อพี่น้องจ้า ยำ ยำหมายถึงคน <laughs> ยำยำให้มันเป็นส้มเป็นแหนมเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม มาเบิ่ง หอมพี่น้องล่ะ หอมคือหม่ำเพราะว่ามันกินข้าวคั่ว บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นเด้พี่น้อง บ่แม่นแหนมบ่แม่นไส้กรอกเด้อ หม่ำดำๆที่เขาอันเฮ็ด หม่ำชัยภูมิอิหยังสิแหมพี่น้องหม่ำ เมืองพลสิแหม มาเบิ่งพี่น้องจ๋าวิธียำ ยำมันเหนียวนะยำจนมันเป็นคามือหมดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จ้ะมาเบิ่ง ต่อไป พี่น้องเอ้ยหลังจากคั้นประมาณสิบ สิบนาทีได้จ้ะ คั้นจนมันเข้ากันหมดแล้วเนาะคั้นจนสมคามือละ หอมข้าวคั่วหอมตะไคร้หอมกระเทียมพี่น้องเอ้ย บัดที่มาเบิ่ง อันวิธีห่อ บ่ต้องง้อใส่บ่ต้องใส่ใส่ ใส่พลาสติกมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อใส่พลาสติกอันนี้ พลาสติกแรปนะพี่น้องพลาสติกแรป พลาสติกใสๆที่เขาเอาไว้แรป เบิ่งวิธีห่อก่อน พลาสติกแรปห่อ ของฝรั่งเศสเนาะพี่น้องแบบนี้เนาะ ไปห่อของ แบบนี้ มาเบิ่งวิธีห่อพี่น้อง ขออนุญาตไปล้างมือก่อนจ้ะเหนียว พี่น้องขอเอาเขียงมาห่วงเนาะ เฮ็ดอยู่ข้างล่างพี่น้องจ้ะ เอาเขียงมาห่วงอันนี้เป็นพลาสติกที่ข่อยสิห่อเฮ็ด แทนใส่เนาะ ตักใส่เลยพี่น้อง ครั้งแรกเลยพี่น้อง โอ้ยจักเห็นบ่เห็นเนาะ โทรศัพท์ทุนสามีพี่น้อง โทรศัพท์ข่อย เมมเต็มทั้งห้าง ลองตีก่อนพี่น้อง ห่อไปเลยจ้ะ ห่อมันเป็นใสเนาะ เอาบีบก่อน มาพี่น้อง บีบ ตัดก่อนพี่น้อง บีบให้มันเต็มจักหน่อยเนาะ คือใส่วะพี่น้อง <laughs> ยามกินจะพวกเจ้าอย่าไปกินเด้อพี่น้องเด้อพลาสติก อันนี้เป็นพลาสติกค่ะมันใส่หมู เห็นมั้จ้ะ อยู่เมืองนอกพี่น้องจ้า ดัดปงดัดแปลงเอา นี่ พันสิบัดนี้ เห็นบ่ พัน ไปมีอย่างกับมัดอย่างพี่น้อง นี่ ม้วน ม้วนเก็บปลายเออสิล่ะพี่น้องเฮ็ดมันเต็มแล้วพี่น้องเด้อ จะสิงาม มันเต็ม คือไส้กรอกนะพี่น้องหม่ำให้พี่น้องเด้อ หม่ำ เฮ็ดมันเต็มจักหน่อย เฮ็ดให้มันเต็มอย่าให้มันมีอันนี้พี่น้องนะนี่ อย่าให้มันมีสองว่างเออ อืมทีนี้ก็ลืมแนวจิ้ม <laughs> ก็ลืมอัน ใหม่มาจิ้มให้มันเป็นหู้ไหมพี่น้อง จะเข้าเด้อ นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องละ เฮ็ดมันเบิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิม้วนเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ เจ้าคือสิม้วนถนัดอยู่ดอกมือข่อยมันมัน สูตรครัวกาฬสินธุ์พี่น้องจากครั้งแรกเฮ็ดหม่ำกินนี่ หม่ำไร้ไส้พี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะหาซื้อใส่ยากพี่น้องเอ้ย เมืองนอกเมืองนะ อยากกินก็ต้องเฮ็ดเอง คือสายนะพี่น้องครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกทำหม่ำ แน่นๆจักหน่อย จ้า เขาจะเอาไม้มาจิ้ม แล้วเราก็ไปตากอากาศหรือตากแดดพี่น้องไปห้อยตากแดดไหมพี่น้อง ให้มันเป็นให้มันดำจ้า มาเบิ่ง พี่น้องจ้า ก็ได้ไม้มาจิ้มสิพี่น้อง จิ้ม จิ้มไล่ลมจ้า จิ้มไล่ลมจักหน่อยจ้า คือใส่นะพี่น้องมันบางเนาะ จิ้มไล่ลมพี่น้อง อย่าจิ้มหลายเด้อจ้า นี่ล่ะ ประมาณนี้จ้ะ ครั้งแรกพี่น้องจ้า มามาเฮ็ดพอจะได้จักอันจ้า ขอเวลาห่อเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ง่ายๆเด้อจ้า สามอันแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นบ่จ้ะ สีน่าทานมากเลย บ่ต้องง้อใส่มา ก็สิห่อให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยายพี่น้อง ยายให้มันแหลมๆจักหน่อย ยายมันแหลมๆ ยาย ยายมันเป็นขว้างสิพี่น้อง จะเห็นบ่เห็นเนาะ กล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามคืนพี่น้อง หมุนสิพี่น้องจ้า หมุน หมุนให้มันเป็นคลื่นลูกอมนี่แหละ <laughs> ก็ตัดพลาสติกเนาะ สิพี่น้อง ล่ะ ก็หมุนสิพี่น้องล่ะ มันก็สิหมุน มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ เฮาก็ไล่ให้มันเข้าไป กะเอาเลยพี่น้องจ๋า มันก็สิบ่ท่อกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดมือเนาะพี่น้อง เห็นบ่ หมุนมันแน่นๆจักหน่อยล่ะ บีบบีบบีบให้มันนั่นพี่น้องล่ะ มัดทีนี้ มัด บ่ต้องไปพึ่งยางยากพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ขอด อืม ทางนี้บัดนี้ คือไส้กรอกอะพี่น้อง <laughs> ไส้กรอกห่อละสิบบาทบ้านเฮาเนาะ ม้วนเข้าไปพี่น้องบัดนี้ ถนัดแต่ว่าพี่น้องว่าหั่น ที่แหลงสิล่ะพี่น้อง อื้อ ปั้นปั้นให้มันเนียงๆให้มันนั่นค่ะ เข้าหากันพี่น้องจ้า นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอาไม้จิ้มไล่ลมพี่น้อง เพราะว่าเราจะเอาไปตากแดดเด้พี่น้อง เอาไปตากแดดผึ่งลม อยู่นี่บ่ค่อยมีแดดพี่น้อง ฝนตกช่วงนี้ อาจจะอบแห้งก็ได้พี่น้องจ้า เนาะ อบ อบอุณหภูมิน้อยๆ อย่าให้มันงานหลาย ปล่อยมันร้อนหลายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อันนี้อาจสิบ่ทั่วกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็กะเอาเลยพี่น้องจ้า เฮ็ดกินเอง บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ แลกสิงามนะ <laughs> ประมาณนี้จ้า งามบ่พี่น้อง ดำ เห็นบ่พี่น้อง ดำ ตับมันเริ่มดำไหมพี่น้อง มันก็สิเป็นเปลี่ยนสีมา สิเป็นสีดำดำ ไปตากแดดก็สีดำขึ้นกว่าเก่าพี่น้องบัดนี้ อืม ห่อมันแล้วพี่น้องจ้า สิได้อยู่ดอกห้าห่อ หกห่อ เสร็จแล้วพี่น้อง ได้ห้าอันพี่น้องจ้า เอ่อเนื้อกับเนื้อกับตับ ประมาณ สามสามร้อยกรัม สามร้อยกรัม สามขีดนะพี่น้องจ้า อย่างละขีดกว่าๆเนาะ ได้หา ได้หาก่อน ครั้งแรกพี่น้องจ้าเฮ็ดหม่ำกินเองเอาเบิ่งเขาจะเอาไปตากแดดมาเบิ่งสีมันสิเปลี่ยนเป็นสีดำบ่พี่น้องแต่เบิ่งเด้อ มันก็เริ่มเปลี่ยนนะพี่น้องจ้า เพราะว่าตับมันดำ <laughs> แล้วแล้วพี่น้องจ้า ไม่ต้องพึ่งใส่เลยพี่น้อง อันสุดท้ายสวย หม่ำหม่ำพี่น้องจ้าหม่ำเนื้อ สูตรครัวกาฬสินธุ์จ้าฝากกดติดตามนะเด้อจ้าฝาก Subscribe ใน YouTube น้ำพี่น้องจ้า เข้ามาเป็นกำลังใจกันพี่น้องเอ้ย ไปละจ้าพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อ